สวัสดีค่ะ เข้าใจกฎหมายโดยทนายชโลธรนะคะ เรื่องของการประกาศให้ถอดแมสเนี่ย ที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน พ.ศ. 2565 เนี่ย ที่ให้มีผลบังคับใช้ได้ทันที ก็คือจริงๆแล้วเป็นเรื่องของการให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าโดยความสมัครใจนะคะ หรือก็คือพูดง่ายๆคือเป็นเรื่องของการประกาศให้ถอดแมสได้อะค่ะ ก็ในเรื่องของความสมัครใจเนี่ย ใครจะสวมหรือไม่สวมก็ได้นะคะ แต่ก็จะมีคำแนะนำว่าก็คือแนะนำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในสถานที่หรือในพื้นที่แออัดนะคะ หรือสถานที่ที่มีการรวมกลุ่มของคนเป็นจำนวนมาก แล้วก็ไม่สามารถเว้นระยะห่างได้ อันนี้เป็นคำแนะนำว่าควรจะสวมหน้ากากอนามัยนะคะ หรือเราอยู่ในสถานที่ที่อากาศระบายถ่ายเทไม่ดีนะคะ เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือหลังจากที่ประกาศตัวนี้ออกไปอะค่ะ ก็แต่ละคนก็คือก็ยังสวมหน้ากากอนามัยกันอยู่ อาจจะเป็นเพราะด้วยความเคยชินที่ว่าใส่มาแล้วประมาณ 3 ปีอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความสมัครใจค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ